ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามาชมไก่เด้อครับพี่น้อง ไก่ โอ้ยมันคาตะแกรงเนาะ ตัวนี้ออกสีเยียสวยเด้อครับสวยๆเลย ไก่5 เดือนเนาะ ไก่อายุ5 เดือนเดี๋ยวพาไปเปิดประตูดูครับ มีหลายข้อให้ดูครับผม วันนี้พามาชมชุดนี้สวยๆเนาะ สำหรับไซ่ง่อนร้อยนะครับผมเป็นไก่สายพันธุ์ไซ่ง่อนร้อย เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนะครับมันมืด นะครับมีออกสีด่างด้วย เดี๋ยวลาให้พาชมเทียตัวนะครับ เอาละครับ นี่ เทาดำ นะครับ โอ้ ครับเทาดำ เทาขาว เยี่ย แล้วก็เขียวทั้งตัวครับตัวนั้น มืดๆนะครับวันนี้ นี่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชุดนี้ง่อนร้อยอายุ5 เดือนนะครับ น้ำหนักตัวประมาณเกือบ3 โลนะครับเนี่ย ครับ2 โล 8 ครึ่งเนาะ ตัวล่างน่าจะ27ครับ ครับชุดนี้ ดูวันเพลินครับดูวันเพลินอยู่ไก่ดูขานะครับเนาะพอดีเขาหันมาเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับขาจะเป็นเข้นะครับส่วนมากขาจะเป็นเข้ โอเคขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูและติดตามเด้อง่อนร้อยกาฬสินธุ์สวัสดีครับ